ศึกสองล้อชิงแชมป์ประเทศไทยสนามแรกดวลสุดระทึก ติ๊งโน้ตฟอร์มยังแกร่งคว้าแชมป์รุ่นใหญ่ฉลองเสื้อสีใหม่ได้สำเร็จ รูดม่านปิดฉากสนามแรกไปอย่างดุเดือดสำหรับศึกจักรยานยนต์ทางเรียบเบอร์หนึ่งของไทย ORBRIC Superbike Championship 2022 ที่จังหวัดบุรีรัมย์โดยผลการแข่งขันในรุ่นใหญ่สุดนั้น แชมป์เก่า ติ๊งโน้ตทิติพงศ์วโรกรที่ย้ายสังกัดมาอยู่กับทีมใหม่ในฤดูกาลนี้ อย่าง PSGA Ducati PTT Lubricant นกจูเนอร์ ติ๊งโน้ตเฉือนโค้งสุดท้ายคว้าชัย เหนือซุปอนุชานาคเจริญศรีจากยามาฮ่าบริสโตน อนุชาเรซซิ่งทีมคว้าแชมป์ประเดิมฤดูกาลไปได้อย่างน่าตื่นเต้น ทางด้าน CK ชัยวิชิตนิสกุล จากจอมไทยแฮปปี้โฮมมอเตอเร็กซ์บริสโตนเรซซิ่งทีมคว้าโพเดียมอันดับ 3 ไปครอง ขณะที่ในรุ่นซูเปอร์สปอร์ต 600 ซีซีนั้น เป็นคณทัศน์ใจมั่นจากยามาฮ่าไฮสปีดที่เฉือนเอาชนะคู่แข่งไปอย่างสุดมันเข้าเส้นชัยเป็นคันแรก สำหรับการแข่งขันสนามถัดไปของรายการนี้จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 29-31 กรกฎาคมนี้ ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์แฟนความเร็วสามารถติดตามข่าวสารและความเคลื่อนไหว ได้ทางแฟนเพจ Facebook ของช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์เช่นเคย
ต้องบอกก่อนเลยว่าสนามนี้ เหนื่อยมากๆตั้งแต่เริ่มนะครับ แต่ว่าผมก็พยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็สนุกมากๆครับ แล้วก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านครับที่ช่วยเหลือผมมาตลอดนะถ้าไม่มีสปอนเซอร์อย่าง PTT Lubricant เอง หรือว่า Ducati เองเนี่ยปีนี้ผมก็คงไม่ได้กลับมาแข่งนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆครับที่เห็นความสามารถของในตัวผม และทำให้ผมได้กลับมาแข่งครับผมแล้วผมก็ทำผลงานได้ดีมากๆครับจริงๆแล้วเนี่ยสนามนี้ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้น หวังว่ามาเก็บคะแนน เพราะว่ารถเราเองเนี่ย คล้ายๆ standard ทำอะไรได้เท่าที่ทำได้ดีที่สุดดีใจมากๆครับต้องบอกก่อนเลยว่า เกินความคาดหมายมากๆครับ ครับยังไงก็ฝากพี่ๆน้องทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านมากๆครับ สนามต่อไปนะครับ มันแน่นอนนะครับ ฝากติดตามสนาม 2 ด้วยนะครับ ก็ผมก็จะพยายามป้องกันแชมป์ให้ได้นะครับแชมป์ประเทศไทยปีที่ 6 ORBRC สมัยที่ 5 นะครับยังไงก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ผมด้วยครับ เบอร์100เหมือนเดิมครับ